ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมรอมันอัปเดตจนลืมไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็อัปเดตแล้วนะ ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างรออัปเดตนานนานพอสมควรเลยนะ ประมาณ เกือบปีมั้งปี2ปีก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะ งั้นก็มาเล่นต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วน่าจะเล่นถึงตรงนี้ปะไม่แน่ใจว่ะ น่าจะถึงตอนที่อ๋อพระเอกช่วยครอบครัวนะครับ ก็คือ ใช้แบบอะไรอะวงแหวน teleport ช่วยครอบครัวนะ คือพระเอกก็แบบล่อปีศาจในปีศาจจะกำลังจะมาทำร้ายครอบครัวนะ พระเอกเลยแบบเบี่ยงเบนความสนใจบอกว่าเฮ้ยไอปีศาจมานี่เร็ว นี่มาบวกกันมา นี่มาแล้วปีศาจโจมตีแล้วนี่พระเอกก็เลยโยนแหวนไปให้ครอบครัวนะ เพื่อให้ครอบครัว วาร์ปไปที่ปลอดภัย ส่วนพระเอกก็ ตกหน้าผานะ โอ้ โอ้ นี่ โอ้ ไอปีศาจบอกไอเปรตเอ้ยมึงหลอกกู ปีศาจโดนหลอกครับ โอ้นี่ถ้าโยนไม่ถึงนี่เป็นไงอ่ะ แย่เลยนะ <laughs> ก็จะเป็นอีกเรื่องเลยนะถ้าประมาณว่าอะไรอ่ะ โยนไม่ถึงครอบครัวโยนไอ้วงแหวนนั้นไม่ถึงตัวครอบครัวแล้วมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะเว้ย ตอนนี้ก็พระเอกก็อะไรบ่นพึมพำนะว่าเฮ้ยนี่ฉันอยู่บนสวรรค์หรือไงเนี่ย ฉันตกหน้าผาแล้วฉันต้องตุยแล้วแน่เลย สรุปว่าไม่ได้ตุยนะครับ เจอกับใครบางคนนะครับ กับ ผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายอีก ประมาณเป็นอัศวินนะครับ5คน ก็บ่นว่าเฮ้ยบ่นอะไรวะเนี่ยทหารบอกเราจับมันไว้คุกใต้ดินดีกว่าไป ใช่ก็น่าโดนจับไปแล้วนะ โอ้ตอนนี้ก็พระเอกเราก็โดนห้อยหัวนะครับ ก็ตอนนี้ ก็คุยนะครับว่าบอกว่าเฮ้ยแกต้องการอะไรว่าไอ้ผู้หญิงเลว ฉันไม่ทำอะไรแกเลยนะเว้ย อ๋อแล้วฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยแหมเอ้ย แล้วก็นี่อะไรก็อะไรก็บ่นไปนะมันก็บอกว่านี่โลอะไรก็บาบาบาก็บ่นไปตามภาษาแบบที่นู่นที่ไหนที่นี่ที่นั่นนะก็ ถามหาที่อยู่นะครับว่าอยู่ไหนมาจากไหนเรื่องอะไรอ่ะ พอก็เหมือนประมาณว่าอะไรอ่ะประมาณว่า ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจนะครับว่าอะไรอ่ะ บ้านของแกอยู่ตั้งไกลทำไมแกพัดมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ อะไรก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยแน่ใจนะ ตอนที่เห็นเปิดเรื่องใช่ไหมคือพระเอกตกหน้าผาเสร็จแล้วอยู่ดีพระเอกก็ อะไรอะวาร์ปไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ อ๋อนี่ก็ อะไรวะ บ่นไปตามภาษาเขานะโอ้ไม่ใช่บ่นนี้นี่เลิกบ่นแล้วนะเขาก็บอกว่าฉันชอบนะที่ได้คุยกับ คุณตอนนี้อ่ะ ทีนี้มันคุยกับไอ้โครงกระดูกหรือเปล่าวะ <laughs> อะไรอ่ะอ๋อ เหมือนกับว่าอะไรอ่ะ เจ้าไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็บอกให้ปล่อยตัวไอ้พระเอกของเรานะเพื่อมาที่ปราสาทของไอ้ผู้หญิงคนนี้นะคนนี้น่าจะเป็นราชิเป็นควีนนะครับเป็นควีนเหมือนแบบ มันไม่รู้นะเจ้าของเมืองประมาณนี้แหละ ก็บ่นกันไปนะก็ทะเลาะกันไอ้บ่าวนี่พระเอกเราก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ปราสาทนะนี่มันโบสถ์นี่หว่า บ้าแล้วมาอยู่อะไรในโบสถ์เนี่ยไม่ใช่ปราสาท โอ้บ้าเปล่าบ่นไปก็สองคนนี้ก็พูดกันไปเฮ้ยนี่ชั้นอะไรเนี่ยทำไมเมืองนี้มีทหารกันแค่5 คนเอง อะไรวะเนี่ยเมืองคนกี่คนว่า โอ้มีสาวคนหนึ่งโผล่อีกคนนะครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สาวคนนี้ก็เดินมาหา เดี๋ยว คุณพบโล่ที่ไหนเนี่ยไอ้สาวนี่ก็บอกนี่เธอพบโล่ที่ไหนอ่ะ บอกฉันหน่อยอ๋อคุยกับไอ้สาวนี้นะครับ ก็โล่ของไอ้บ่าวนั่นไงที่เธอเดินผ่านมาไงเห็นไหมอ่ะฉันเจอมันของมันไงนั่นน่ะชี้ให้ดูเลยไอ้บ่าวนั่นไงโล่ของไอ้บ่าวนั่นอ่ะ ไอ้สาวนี่ก็หันมาหาเรานะดูยิ้มกว้างเลยหมายความว่าไงเนี่ย อันนี้โล่ของเธอเหรอโอ้ดูไอ้สาวนี่ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับ มาบอกว่าอะไรวะนี่คุณเป็นฮีโร่หรือเปล่าเนี่ย โอ้คุณมาจากไหนเล่าโอ้แล้วก็คุณอะไรอะไรอ่ะคุณช่วยเหลือคนมากี่คนแล้วเนี่ยโอ้แล้วคุณมีกิลหรือเปล่าอะไรมานี่แหละ <laughs> แต่คุณฆ่า monster กี่ตัวแล้วโอ้ อ๋อไอ้สาวนี้ก็เหมือนกับจะตื่นเต้นนะครับคิดว่าเราเป็นผู้กล้าอะไรประมาณนี้มั้ง อ๋อคุยหาเรานะ ก็ พอพระเอกก็เหมือนประมาณว่า อธิบายให้สาวนี้ฟังนะบอกว่าฉันไม่ใช่ฮีโร่นะแต่โล่ของฉันนี่เป็นโล่ของฉันเอง พอบอกไม่ใช่ฮีโร่ปั๊บไอ้สาวคนนี้ก็อะไรบอกมันว่านี่ถ้าไม่เป็นฮีโร่มันเป็นฮีโร่ของเมืองเราเถอะ เมืองเราไม่มีฮีโร่มานานแล้ว ประมาณนี้มั้งถ้าบทที่ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เล่นมานานแล้วนะ พูดประมาณนี้แหละน่าจะประมาณนี้แหละ พูดตามตรงนะคือผมแทบไม่อ่านบทสนทนาเลยนะคือผมพูดตามที่ผม เคยเล่นมาแล้วนะ อะไรบ่นอะไรว่าลืมแล้วเดี๋ยวผมขออ่านที่สักหน่อยวะคุณรู้มากกว่าใครเกิดอะไรขึ้นเป็นคนสุดท้ายอะไรวะ เราปล่อยให้คนแปลกหน้าเป็นฮีโร่ไม่ได้อ๋อประมาณว่าอะไรอ่ะ คือไอ้สาวนี่ มันพยายามให้เราเป็นฮีโร่ใช่ไหมไอ้สาวนี่บอกว่าบ้าหรือเปล่าเราคนแปลกหน้าเป็นฮีโร่ในเล่าโอ้เราต้องทดสอบก่อนอะไรประมาณนี้แหละ อ๋อไอ้บ่าวนี่ก็พระเอกของเราก็ตกลงนะครับว่าโอเคฉันจะเป็นฮีโร่ให้เมืองนี้เอง เพราะว่าอะไรอ่ะ ตอนเปิดเรื่องครั้งแรกอ่ะ ตัวประมาณว่าอะไรตัวน้องสาวของพระเอกอ่ะไม่สบายใช่ไหมแล้วก็บ้านพระเอกก็จนด้วย พระเอกก็เลยแบบตัดสินใจว่ากูจะเป็นฮีโร่เพราะกูจะหาเงินไปช่วยครอบครัวเนี่ยเหมือนที่มันถามว่าฮีโร่สามารถทำเงินได้เท่าไหร่ถ้า พ่อคนนี้ชื่อลูซี่นะครับลูซี่บอกว่าตามที่ฉันรู้นะได้เงินมากมายเลยแหละโอ้ได้เยอะแยะเลย จะเรารวยด้วยโอ้เป็นฮีโร่แล้วรวยโอ้ บาบาบาก็บ่นไป เอานี่จอมืดเป็นไรวะ อ๋ออะไรเนี่ย อ๋อบ่นกับจิมมี่อ๋ออะไรก็ไม่ของมันนะ จำไม่ได้ละ อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะพาตัวไปที่ บ้านนะครับบ้านกิวปะ เออใช่ด้วยยินดีต้อนรับนะลูซี่พาไปบ้านกิวนะ สู่บ้านกิวของเราโอ้ บ้านกิวมีหม้ออะไรมี อะไรพร้อมเลย โอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้นี่มีประตูด้วยโอ้ย มีสนิมด้วยโอ้สาวนี่บอกอาจจะเก่ามีสนิมเลยนะนี่ฉันอยู่คนนี้คนเดียวมานานแล้วนี่คือบ้านของฉันเอง บ้านกิวฉันทำความสะอาดบ้านกิวตลอดเลยแหละ ลุยกันต่อนี่ก็คือห้องพักนะนี่ก็คือห้องนอนของฉันเองแต่ห้องนอนของฉันนะ เขียนอะไรตัวเล็กๆวะ อ๋อมันบอก ถึงแม้จะเขียนว่าหน้าห้องเป็นห้องน้ำก็เถอะ แล้วประตูน้ำตาลก็เป็นอีกห้องหนึ่งหน้าห้องอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็บอกว่าตรงนั้นก็คือห้องของคุณนะเนี่ยชี้ไปที่หลังคานี่ก็คือห้องของคุณเองคุณนอนบนหลังคานะอ๋อ เธอก็อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราย้อนกลับดิ อ๋อเธอก็บอกว่า รู้ไหมฉันตื่นเต้นแค่ไหนนะฮีโร่ในเมืองเราอ่ะมัน มาอะไรเมืองเรามันไม่มีฮีโร่มานานแล้วฉันรู้สึกตื่นเต้นรู้ไหมเนี่ยโดลองจับหัวใจของฉันสิเต้นตึกตักตึกตักเลย อ๋อนี่ก็โอ้มีตัวเลือกที่ดีนะครับ จะพยายามให้ดีที่สุดก็อะไรอ่ะ เหมือนเราบอกเธอนะคะโอเคเดี๋ยวฉันจะเป็นฮีโร่ในเมืองนี้ให้ดีที่สุดเองกับกอดเธอผมกอดเธอดีกว่านะครับแบบปลอบโยนเธอนะบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอด้วยแหละโอ้ย เสียวจังเลยวะ โอ้นี่ผมชอบตรงนี้เนี่ยแหละเวลามีสาวใหม่แล้วโผล่ขึ้นมาเนี่ยโอ้ยโคตรโคตรโคตรดีเลย ปลดล็อกสาวใหม่โอ้ เราก็ขึ้นปีนไปดูห้องของเรานะ ลูซี่บอกขึ้นไปดูเลยห้องของเรา นี่ห้องของเฮ้ยนี่ห้องของเรานะเป็นห้องของพระเอกนะพระเอกก็บ่นว่าหุ้ยห้องอย่างนี้เนี่ยโอ้ทำไมมันยอดไปเลยห้องอย่างดีเลยเนี่ย โอ้ อ๋อลูซี่บอกเรานะครับว่าจะทิ้งของขวัญให้เรานะครับ ของขวัญนั่นก็คือ เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าของเรา ดีเลย โอ้ลูซี่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับสวัสดีฮีโร่ของฉัน โอ้พระเอกก็บอกไอ้บ้าเอ้ยแกทำให้ฉันตกใจนะเนี่ยลูซี่ โอ้ วันนี้เป็นวันแรกของคุณในฐานะฮีโร่นะอ๋อเดี๋ยวฉันจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังเอง ที่สำคัญนะในบ้านนี้มีนั่นมีนู่นนะนี่ก็ ไปทางประตูนั่นก็ไปออกข้างนอกบ้านนะก็บาบาบนไว้ก็ตามภาษาคนแนะนำนะนี่ก็คือกระดานกิ้วนะ ตรงนี้ก็จะมีงานที่เราต้องทำนะตรงนี้นะโอ้โหชี้ให้เราดูนะเออเธอใส่เสื้อสวยนะเปิดไหล่ด้วย บาบาบลา เราต้องอะไรช่วยเหลือผู้คนนะก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ไม่ผมบอกตัวเองนะครับว่าผมไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก <laughs> อ่านนะจะอ่านทำไมทุกอย่างว่าพอเล่นมาแล้ว ทุกอย่างที่ต้องทำฮีโร่ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนู้น ผมพยายามกดข้ามๆดีกว่านะครับเพราะว่าบทสนทนารู้สึกว่ามันไม่ค่อย ยังไงอะ มันเป็นคุยประมาณว่าคุยแบบเชิงล้อหยอกล้อเพื่อนๆนะครับอะไรประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็น่าจะจบ บทเปิดแล้วนะ นายก็บอกว่าบาบราก็บ่นไปว่าไอ้นี่มีอะไรการเก็บเวลมีไอ้นั่นมีนู่นมีนี่ตามภาษาเกมเพิ่งเริ่มใหม่นะครับ ทีนี้เฟสนี่ก็เสร็จตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะ ก็ยังไม่มีอะไรทำนะน่าจะ ต้องแวะไปเที่ยวนะครับ เที่ยวนอกเมือง อ๋อนี่ก็สอนนะครับแผนที่นะ มีตรงไหน <coughs> มีตรงไหนไปมั้งเนี่ยผมขอ ไปล่างๆสุดแล้วกันไปชายหาด อ๋อชายหาด <coughs> ชายหาดถ้าจำไม่ผิดนะครับชายหาด ถ้าเข้าครั้งแรกอ่ะ ในชายหาดเราเข้าไม่ได้นะครับเราต้องหา ชุดประมาณอะไรชุดว่ายน้ำประมาณนี้แหละถึงเราจะเข้าไปที่ชายหาดได้นี่ถ้าเราเข้าไปครั้งแรกนะครับอุ้ยดูวิวอย่างดีอ่ะอุ้ยเยี่ยมไปเลย เราเข้าไปนะเราเข้าไปหาเธอนะ พยายามจะทักทายเธอนะแต่เธอไม่ต้อนรับเรานะครับนี่เธอจะวิ่งมาแล้ว แม่มึงโดนแน่นี่เปี้ยงเอาให้ นี่เขาบอกตีเราหนึ่งทีนี่ก็บอกว่าเห็นเข้าหาดนี่ได้ไงเนี่ยเขาบอกมีกฎด้วยเว้ยหาดเนี่ยเขาต้อง ใส่ชุดเสื้อผ้าว่ายน้ำเนี่ยใส่ชุดแบบนี้เข้าหาดไม่ได้นะเว้ยไปเลยไป ไอ้บ้าเอ้ย เธอก็ไล่เรานะครับ โอ้มี FC ด้วยนะครับไอ้สาวนี้ก็ประมาณว่าอ้ายพี่ผมแดงเท่ยังเลยอ่ะก็ประมาณนี้แหละประมาณแบบเป็น FC นะครับ ไปโอ้แบบ เบิ่มเบิ่ม โอ้ก็คุยกันนะครับโอ้ยเท่ยังเลยพี่ผมแดงเนี่ย โอ้ตอนนี้มีเฟซใหม่มาแล้วนะครับนี่ดูเฟซก่อน เฟซนี่ก็บอกว่าให้เราไปซื้อเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า ถ้าเราซื้อเสื้อผ้าแล้วเราก็จะ ได้เข้าไปหาเราจะได้สาวคนใหม่นะครับก็คือคนนี้นะ การซื้อเสื้อผ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับเราต้องไปเที่ยว ที่ไหนว่าประมาณตรงนี้แหละแต่มันยังไม่ปลดล็อกนะครับ ต้องน่าจะไปหาใครสักคนก่อนนะ ลองคุยกับไอ้รีเบคก้าดิ เป็นไงอะรีเบคก้าบอกว่าอยู่ตรงนั้นนะอย่าไปไหนนะเดี๋ยวฉันจะหาเธอเอง โอ้คุณนอนหลับสบายไหมเนี่ยโอ้ คุณมีเสื้อผ้าใส่ด้วยใครให้ทุนเนี่ยโอ้ลูซี่ให้ฉันเองแหละ โอ้เข้าใจแล้วบาคุยกันไปนะ อ๋อ เหมือนพระเอกก็บอกว่าฉันอยากกลับบ้านนะนี่เธอจะมาห้ามฉันตลอดได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ บ้าจริง พระเอกก็บอกรู้ไหมฉันที่บ้านเมืองของฉันฉันมีครอบครัวนะเว้ยฉันก็อยากกลับบ้านนี่เธอไม่ให้ฉันกลับได้ไงโอ้ อ๋อพระเอกมาหารีเบคก้าเพราะว่าอยากจะกลับบ้านนะครับ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว ดักขาเราโอลงไปนอนเลย โอ้คุณไม่เข้าใจ อะไรวะ มันคุยอะไรกันแล้วว่าลืมละ ไม่ได้เล่นนาน ฉันคิดว่าเราสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะไม่เข้าใจบางอย่างอ่ะ นี่เอาบาทายันหน้าเรานะ นี่คือเมืองของฉัน และฉันเป็นผู้หญิงของมันอะไรของมันไม่รู้นี่ก็เมืองอะไรประมาณว่าอะไรวะ แต่ว่าฉันเป็นผู้หญิงของที่นี่ประมาณนี้แหละ โอ้เราได้ผู้หญิงคนใหม่เพิ่มไหมนะครับเราสามารถจีบเธอได้ปะ มันพูดอะไรวะ ผมว่าบทสนทนาที่ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้ไม่น่าจะใช่ ที่เอ็นบอกว่าอยากกลับบ้านไม่รู้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่มันคุยกันที่ผมเล่นครั้งที่แล้วน่าจะบ่นๆกันเรื่องบอกว่าอะไรอ่ะพระเอกอยากกลับบ้านมั้ง ไม่รู้ดิ รู้นี้น่าอ่านบทสนทนาตั้งแต่แรกดีกว่า ไม่น่ากดย้ำๆไปเลย ตลาดเปิดแล้วนะครับเนี่ยตลาด เนี่ยถ้าเรา ร้านเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถเอาอะไรอะ หาตังไปซื้อชุดว่ายน้ำได้ นี่ก็คือจิมมี่นะครับตามที่เรเบคก้าบอก สวัสดีฮีโร่ อ๋อประมาณว่าจิมมี่เป็นคนที่ บอกเราทุกอย่างนะครับว่าจะทำอะไรประมาณนี้แหละ เนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจว่าจะหาเสื้อผ้าชายหาดที่ไหนก็ถามจิมมี่ตรงนี้ได้นะ อันผมคุยอะไรอ่ะจิมมี่แล้วเมืองนี้เป็นไงบ้างล่ะช่วยแนะนำฉันหน่อยสิ จิมมี่ก็บอกว่าตรงนี้มีไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นั่น ก็ตัวเกมก็จะบอกว่าจิมมี่เป็นชายที่ต้องช่วยคุณทุกอย่างเลย อยากรู้อะไรก็ถามจิมมี่ได้เลยนะ อ๋อจิมมี่ก็บอกอันนี้ผมกดถามว่าเสื้อผ้าชายหาดอะอยู่หายังไงดีจิมมี่บอกว่าร้านเสื้อผ้าตรงนั้นน่ะไปซื้อเลยตรงนั้นมีร้านเสื้อผ้า ประมาณนี้แหละ เป็นไงต่อเดีย มีบ้านคุณยายเนี่ยไปหาสาวดีกว่านะครับ เราเดินไปนี้เราก็จะเจอสาวอีกคนนะครับ